อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปเบรกนี้มาดูเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันหน่อยครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็ลงพื้นที่ที่จังหวัดสระแก้วเพื่อไปติดตามความคืบหน้ามาตรการซีลชายแดนนะครับพร้อมกันนี้ก็เร่งปราบปรามปัญหายาเสพติดแก๊งคอลเซ็นเตอร์และก็อาชญากรรมทางไซเบอร์โดยท่านก็ย้ำนะครับว่าหากพบว่ามีการนำกระแสไฟจากบ้านเราไปใช้ในกระบวนการทำความผิดกฎหมายเนี่ยอาจจะต้องใช้มาตรการตัดไฟเหมือนกับบางพื้นที่บริเวณชายแดนเมียนมาครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมการลงพื้นที่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับเพื่อไปติดตามสถานการณ์ชายแดนและก็มอบนโยบายด้านความมั่นคง โดยประเด็นสำคัญสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของ Seal Stop Safe นะครับเพื่อจะเพิ่มมาตรการเข้มงวดควบคุมชายแดนปราบปราม call center แล้วก็การค้ามนุษย์จับตาเครือข่ายข้ามชาติป้องกันอาชญากรรมไซเบอร์แล้วก็จะได้เป็นการปิดช่องโหว่สแกมเมอร์ตัดสัญญาณโทรศัพท์พื้นที่เสี่ยงลดโอกาสโกงรวมถึงเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างบัญชีม้าโอนเงินผิดกฎหมายสกัดเส้นทางการเงินของมิจฉาชีพครับ จากนั้นคณะนะครับก็ได้ลงพื้นที่ที่บ้านโคกสะแบงตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศไปตรวจเสาส่งสัญญาณผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือนะครับโดยระบุว่าหากพบว่ามีการนำกระแสไฟฟ้าที่จำหน่ายไปใช้ในกระบวนการที่ผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทั้งเรื่องของการดำเนินธุรกิจแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพนันออนไลน์หรือว่าอาชญากรรมข้ามชาติถ้าเกิดว่า พบนะครับมีการพิจารณาใช้มาตรการตัดไฟฟ้าเช่นเดียวกับที่เคยดำเนินการกับบางพื้นที่ในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนไทยเมียนมานะครับเพื่อป้องกันการสนับสนุนกิจกรรมผิดกฎหมายและก็เป็นการรักษาความมั่นคงของประเทศด้วยครับ ส่วนการลงพื้นที่ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศเพื่อไปติดตามการเดินทางเข้าออกของบุคคลนะครับโดยรัฐบาลก็จะเพิ่มความเข้มงวดในเรื่องของการควบคุมชายแดนปราบปรามอาชญากรรมและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้จังหวัดสระแก้วเป็นพื้นที่ปลอดภัยและก็มีศักยภาพทางเศรษฐกิจในโอกาสนี้ท่านรองนายกภูมิธรรมนะครับก็ได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่และที่สำคัญก็คือขอให้ประชาชนมั่นใจว่ารัฐบาลเนี่ยจะดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยของทุกๆคนครับ